สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ StarCraft Brood War Remaster นั่นแหละ นะฮะอ่ะในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะแถมเลขหนึ่งมาด้วยนะฮะในชื่อนะฮะ อ่ะ เล่นเป็น Terran นะฮะสีแดงนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ Protoss สีน้ำตาลนะครับ ชื่อคุณบาร์โค้ดเช่นกันนะคุณอะไรนี่ลิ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 นะฮะ จริงๆน่าจะเป็นการตั้งใจกดเป็นตัวขีดนั่นแหละแต่ว่ามีการเล่นอักษรนิดหน่อยนะฮะ อายุฝั่งขวานะเป็น Protoss สีน้ำตาลนะครับอย่างที่เห็นนะฮะ อ่าซึ่งใช่ครับในเกม StarCraft ภาคแรกนี่มีสีน้ำตาลนะมีสีขาวด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะฮะ อ่า แต่ว่า ภาคสองภาคสองจะไม่มีเอ่อจริงๆภาคสองนี่มีสีน้ำตาลอยู่นะแต่ว่ามันจะต้องคุณจะต้องเล่น map ที่เล่นกันหลายๆคนอ่ะคือมากกว่าแปดคนขึ้นไปอ่ะ หรือเปล่าวะจำไม่ได้เออแถวๆนั้นแหละ แปดคนคือแบบ map เก้าคนสิบคนอะไรประมาณเนี้ยอ่ามันถึงจะมีสีให้เลือกเยอะขึ้นนะฮะ อ่าแต่ว่าที่แน่ๆ StarCraft ภาคสองไม่มีสีขาวนะแต่ว่าภาคแรกมีนะ อ่ะ แต่ยังไงก็ตามนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่าอธิบายกันพอหอมปากหอมคอนะฮะอ้อลืมบอกไปนะเล่นอยู่ใน map Apocalypse เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะซึ่งจริงๆเป็น map สำหรับเล่นสามคนนะ ก็คือหนึ่ง สองแล้วก็สามนะจุดเกิดจะมีอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านบนนะหลังจากที่ได้ เห็นกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะอ่าอันนี้อะไรวะเนี่ย Display Minimap อ๋อโอเค Minimap นี้จำเป็นต้องเปิดไว้นะฮะอ่า ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอ่า คราวนี้เป็นแมตช์ Terran ปะทะ Protoss นะฮะ ที วี พี นะฮะ อ่าฝั่ง Protoss นะฝั่งสีน้ำตาลนะเปิด gateway มาแล้วนะฮะเรียบร้อย แต่ยังไม่สร้างอะไรนะครับเพราะว่ารอ Cybernetics Core นะครับจะได้สร้าง Dragoon นะฮะ อ่า Dragoon เป็น unit ที่สำคัญนะครับในการเล่นสู้กับฝั่ง Terran นะฮะ อ่า คือถ้าคุณคิดที่จะสร้าง Zealot ขึ้นมาในช่วงต้นเกมนี่มันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะว่าแต่เขาได้ set rally point ไหมไม่ได้เซตไว้นะฮะ อ่ะตอนนี้ฝั่งสีแดงนะครับขึ้นไป scout นะฮะ ไม่เจออะไรทั้งสิ้นนะครับโอเค รู้แล้วนะฮะว่าคู่ต่อสู้อยู่ฝั่งขวานะฮะ อ่าแต่ว่าที่แน่ๆนะครับตอนนี้ barrack มาแล้วนะครับกำลังขึ้น factory อยู่นะฮะต่อ supply depot มาอีกที่หนึ่งนะฮะโอ้โหแล้วลง supply ไว้ อย่างไกลเลยนะฮะสุดขอบ map เลยนะครับ สุดขอบจอนะฮะโอเคบ่อแก๊สมาแล้วเรียบร้อย Terran Refinery นะผมชอบชื่อมากเลยอะ โรงกลั่น อันนี้เป็น Assimilator น่าจะเรียกว่าตัวดูดนะฮะ เครื่องดูดแก๊สอะไรประมาณนี้นะ อ่าแต่ว่าถ้าเป็น skin คลาสสิกมันก็จะเป็นเดี๋ยวกดผิด อ่าตรงนี้ เอส ซี วี มา scout เลยนะก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยสังเกตนะจะมีความ อ่าแวววาวตรงกระจกนะแต่ว่าพอเป็น skin remaster แล้วมันหายไปอ่ะ มันดูไม่ค่อยชัดอ่ะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะอันนี้ส่วนตัวนะ อ่ะ ฝั่งสีน้ำตาลนะครับเปิด Dragoon ออกมาแล้วนะฮะอ่าแล้วตรงนี้ว่าไงฮะ เอส ซี วี โดน probe ไล่อยู่นะฮะใช่ไหม probe ไล่ช็อตนะฮะตรงนี้ เอส ซี วี ก็จะล่อขึ้นมาบนนี้นะ ไม่ล่อนะครับ วกไปวนมานะครับตรงนี้ Dragoon ค่อยๆกระดึบมานะครับผมเจอแล้วนะครับยิงอัดเข้าไปนะหนึ่งดอกสองดอกสามดอก ยังไม่ตายนะอีกลูกหนึ่งผมว่าพังแน่นอนนะ เรียบร้อยครับผม ฮ่า เดาได้นะตรงนี้ gateway กด Dragoon มาเพิ่มอีกสองตัวนะแล้วก็มีการอัปเกรดเอ่อ Singularity Charge นะครับผมทำไมใช้คำว่า develop มาทำไมไม่ใช้คำว่า research อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อ่าเพิ่มระยะยิงให้กับ Dragoon นะฮะยังไง increase Dragoon attack range นะฮะ increase ไม่ใช่ increase ออกเสียงผิดนะฮะขออภัย ไม่ได้นะฮะออกเสียงผิดนี่เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยนะฮะ อ่ะ ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นเมื่อกี้ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ควรออกเสียงผิดนะฮะพูดให้มันถูกต้องแหละดีที่สุดแล้วนะ อ่ะฝั่งสีแดงนะครับมาลงบังเกอร์ไว้ที่ base สองนะในขณะที่ base สองยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะแล้วก็มีการย้ายเอ่อ barrack มาลงจอดด้วยนะฮะ ตรงหลุมนี้พอดีเลยนะฮะ อ่า สำหรับ Terran ในภาคแรกนะฮะ barrack จะไม่มี add-on นะฮะแต่ว่า Factory นี่มีนะก็คือ Machine Shop นะฮะ อ่าอย่างที่เห็นนะครับซึ่งตอนนี้กำลังสร้าง Siege Tank อยู่นะฮะอ่าแล้วก็ต้อง Research Siege Mode ด้วยนะครับแต่ว่าฝั่งสีน้ำตาลอู้ส่ง Dragoon เข้ามาแล้วนะครับผม กำลังยิงอัดเข้าไปที่บังเกอร์อยู่นะฮะแต่ว่า เขามี เอส ซี วี มาซ่อมอยู่นะซึ่งก็ซ่อมเร็วกว่า Dragoon เอ่อโจมตีนะไม่พังแน่นอนครับจังหวะนี้ แต่ที่แน่มาอีกสองตัวนะฮะแล้วก็จะมาเรื่อยๆนะตรงนี้อะไรเนี่ย gateway เพิ่มเติมนะ อ่าแล้วก็มีการมาเปิด base สองไว้แล้วนะครับฝั่งสีน้ำตาลนะ อ่า base สอง Nexus ตรงนี้ตรงนี้เป็น pylon นะฮะอ่า ตรงนี้ว่าไงครับ Dragoon เข้ามายิงอย่างนะค่อยๆกระดึ๊บเข้ามานะ หาระยะยิงที่เหมาะสมนะครับอืม Dragoon สามารถเอา range Marine ที่อยู่ในบังเกอร์ได้นะก็คือยิงไกลกว่า Marine นะฮะ ยิงไกลกว่า Marine ที่อยู่ในบังเกอร์แต่ว่าฝั่งสีน้ำตาลเนี่ยโอ้โหเอา เอส ซี วี มารุมซ่อมสามตัวเลยนะ อือตรงนี้ว่าไงครับ สีแดง Siege Tank มาแล้วนะฮะกลางเลยครับยิงถึงไหมเนี่ยอ๋อถึงอยู่นะอือยิงอัดเข้าไปสองคันเลยนะเรียบร้อยครับฝั่งสีน้ำตาลต้องดึงออกก่อนนะจังหวะนี้ damage เข้าเลือดหรือยังยังไม่เข้าเลือดนะฮะเข้าอ่าโล่พลาสมาก่อนนะฮะโอ้แล้วตรงนี้มีซาก Siege Tank ด้วยนะเนี่ย ว้าว อันนี้ว่าไง pylon อีกอันนึงนะฮะ โอ้โหแล้วตรงนี้มี Citadel of Adun ต่อมาเป็น Templar Archives นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น Robotics Facility นะฮะ ฝั่งสีน้ำตาลคือเล่นทัพบกแบบชัดเจนมากเลยนะกองทัพภาคพื้นแบบแข็งแกร่งสุดๆเลยนะแต่ว่า Robotics Facility นี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างตัว Reaver นะซึ่งมันจะต้องมี shuttle นะกำลังจะพูดเลยนะครับ อ่า shuttle นี่ก็เป็นยานขนส่งนะอ่า เอาไว้ขนส่ง Reaver นะเพราะว่า Reaver มันเป็น unit ที่เคลื่อนที่ช้านะ แต่ว่า Templar Archives มาแล้วนะแล้วฝั่งสีน้ำตาลเขาจะเล่นอะไรครับเล่น Dark Templar นะฮะ โอ้ว้าวเปิด Tech ดี ที นะแล้วฝั่งสี แดงมีอะไรไว้สแกนไม่มีนะ อ่า Comsat Station ยังไม่มานะ Engineering Bay ก็เพิ่งจะมานะครับผม อ่า ต้องสร้าง Engineering Bay ก่อนถึงจะสร้าง Missile Turret ได้นะฮะ ซึ่ง Missile Turret มันก็จะเป็นเอ่ออะไรนะ เป็น Detector นะฮะ อ่า เป็นสิ่งก่อสร้างที่เอาไว้ตรวจจับพวก unit ล่องหนนะของฝั่ง Terran นะ ซึ่ง Dark Templar ของ Protoss นี่มันก็ล่องหนอยู่แล้วนะ นี่คือสร้างออกมาปั๊บมันก็จะล่องหนเลยนะนี่อย่างนี้นะฮะ แต่ฝั่งสีน้ำตาลอู้ยัด Zealot กับ Dark Templar ใส่เข้าไปในอ่า shuttle นะฮะ ว้าว มี Observatory ด้วย โอเค ฝั่งสีน้ำตาลก็ดูทรงแล้วจะเป็นการเป็นงานอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับกำลังจะเปิด base สามต่อนะฮะ แต่ว่าตอนนี้จริงๆสร้างได้แล้วเนี่ยอ่าแร่ตั้งห้าร้อยกว่านะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจจุดนี้อยู่นะฮะ แต่ว่า shuttle นี้เคลื่อนที่ช้านิดนึงนะฮะ อ่า ส่วนฝั่งสีแดงนะฮะกดอัปเกรดอ่า damage ให้กับ Vehicle นะฮะบวกหนึ่งนะฮะ อ่า ตรงนี้ไหมครับ shuttle เข้ามา drop เลยนะครับผม drop Zealot ลงมาก่อนนะ ตัวหนึ่งสองตัวแล้วก็ยังไงครับ Dark Templar ตามมานะครับ ต้องรีบ drop นะครับไม่งั้นแตกนะครับ โอเค drop Zealot สิครับฮัลโหล ตรงนี้ว่าไงเนี่ย Dark Templar เข้ามาฟัน อือหือเรามองไม่เห็นด้วย โอเคเห็นแล้วฮะ เข้าสู่ระยะการตรวจจับของ Missile Turret แล้วก็ระเบิดไปแล้วนะ shuttle เรียบร้อยครับผมตรงนี้ ดี ที อือหือส่งเข้ามาฟัน เอส ซี วี สองทีแตกนะฮะ แล้วตรงนี้ป้อมสร้างไม่เสร็จนะฮะ อือหือกำลังจะเสร็จนะครับผมเรียบร้อยแล้วยังไงครับเอาเขามองเห็นได้ไงเนี่ยอ๋อเข้าระยะพอดีนะอ๋อมีป้อมอีกอันหนึ่งตรงนี้นะฮะ อือหือ ตรงนี้ยังไงครับ สุดท้าย Dark Templar ก็แตกนะฮะ <laughs> ไปแล้วครับผม อืมและในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีน้ำตาลกำลังขึ้น Stargate นะฮะโอ้โหเล่น tech อากาศยานนะฮะอยู่นี่นี่เองนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย gateway เพิ่มเติมนะฮะ อ่าแต่ว่า StarCraft ภาคแรกนี่ฝั่ง Protoss นี่จะลำบากอย่างหนึ่งตรงที่เขาไม่มีความสามารถในการ warp in นะ อ่าการสร้าง unit ต้องสร้างจากสิ่งก่อสร้าง ต้องสร้างจาก gateway โดยตรงเท่านั้นนะฮะ อ่าแล้วก็รอให้มันสร้างจนเสร็จนะฮะ ประมาณนี้แล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย Nexus โอ้โห pylon อย่างเยอะเลยนะ อันนี้คือแบบป้องกัน supply block แบบเต็มที่เลยนะ แต่ว่าฝั่งสีแดงตอนนี้รู้สึกว่า supply น่าจะบล็อกนะ โอเคไม่บล็อกแล้วครับ อ่าตรงนี้เลยนะ Charon Booster เพิ่มระยะยิงให้กับอ่า missile ของ Goliath นะฮะ ว่าแต่ Goliath เขาสร้างมาหรือยังเนี่ย ยังไม่เห็นนะแต่โอ้โหขึ้น mech เต็มที่นะฮะโอเค ฝั่งสีแดงก็ถือว่าเล่นเป็นการเป็นงานอยู่นะฮะ อ่า Terran ในภาคแรกนะฮะถ้าคุณเล่นสู้กับ Protoss เนี่ยจำเป็นต้องขึ้น mech นะฮะ เพราะว่า กองทัพ bio มันอ่อนแอเกินไปนะฮะเนื่องจากว่าฝั่ง Protoss เขาจะมีเอ่อ Psionic Storm ไงที่ research จากตัว Templar Archives นะฮะ อ่า Psionic Storm นี่ก็เป็น ความสามารถของ High Templar นะที่ติดมาตั้งแต่ภาคแรกนะ ซึ่งสามารถ ละลายกองทัพ bio ของ Terran ได้อย่างง่ายดายนะ เพราะฉะนั้นการขึ้น mech นี่ก็จะดีกว่านะ และตรงนี้โอ้โห siege tank อย่างเยอะนะฮะ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับปะทะเข้าไปแล้วนะฮะแล้วไงครับฝั่งสีน้ำตาล ถอยก่อนนะจังหวะนี้ อื้อหือ ไม่ไหวนะฮะ ตรงนี้ Siege Tank กลางนะฮะ ฝั่งสีน้ำตาลเข้ายากแล้วครับผม โอ้โห เจอ Siege Tank ไล่ที่อย่างนี้นะฮะ เขาจะทำยังไงครับเนี่ย อื้อหือ ต้องขึ้นอากาศยานแล้วนะ ว่าแต่ตรงนี้กดอะไรมาหรือยัง ยังไม่มานะ โอเค Research Leg Enhancements เพิ่ม อ่า speed ให้กับ Zealot นะ ตรงนี้ว่าไงนี่ มี Observer บินตามอยู่นะ ไม่สแกนดูด้วยนะ เอ๊ะ เขาสแกนได้ไหม เอาสแกนได้อยู่นี่นะ นี่ไง สแกนดูแล้วเรียบร้อย สแกนอะไรวะ ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆนะฮะ ฝั่งสีน้ำตาลเข้าโจมตียากมากนะฮะ จังหวะนี้ อื้อหือ แล้วมี unit ไว้เปิด map ด้านบนหน้าผานี้ด้วยเรียบร้อยฮะ สามารถมอง อ่า ขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะฮะ ตรงนี้มี Goliath ด้วยนะ ส่ง Marine มาตายเล่นอีกนะฮะ ตรงนี้อะไร Arbiter โอ้โห คุณเอาเลยนะครับ Arbiter Tribunal อื้อหือ unit Arbiter ยาน support นะฮะ unit Spellcaster ของฝั่ง Protoss นะครับ อืม เป็น Spellcaster ภาคอากาศนะฮะ ไม่ใช่ภาคพื้นนะ แต่ที่แน่ๆ ตรงนี้มี Observer บินเข้ามานะ แล้วฝั่งสีแดงเขาก็จะสแกนดูนะ สแกนไหม ยังไม่สแกนนะ แต่ว่ามีการสร้างป้อม missile นะฮะ โอ้โห missile turret คุณเอาอย่างนี้เลยเหรอครับ ว้าว ตรงนี้เอาปะทะกันแล้วนะฮะ อย่างดุเดือดนะครับ แล้วไงครับ โอ้โห Dragoon ลงมาจากด้านบนนะ ด้านข้างนี้ก็มี Zealot เข้ามาด้วยนะครับ แล้วยังไงครับ ตรงแบบนี้ไหนขอดูซิ มีอัปเกรดยังไม่ขึ้นบวกหนึ่งนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงในบวกหนึ่งไปแล้วนะ ฝั่งสีน้ำตาลถือว่าเสียเปรียบ แต่ว่าใช้จำนวนเข้าแลกนะฮะ ใช้จำนวนเข้าว่านะฮะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงหายนะครับ ทั้งกองทัพนะฮะ จังหวะนี้ ทำไมครับ มายิง Siege Tank นะครับ แตกเรียบร้อยครับ เหลือ Goliath อยู่นะ Goliath ยิงสู้กับ Dragoon แล้วยังไงครับ โอ้โห พลิกกลับมาได้เปรียบนะ แล้วฝั่งสีแดงส่ง Vulture เข้ามานะ มี Spider Mine ไหม ยัง research ไม่เสร็จนะ โอเค เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย วาง Spider Mine ได้นี่ก็งานก็จะง่ายขึ้นนะฮะ ฝั่งสีแดงนะครับ อื้อหือ วางเลยครับ เรียบร้อยครับ เจอแล้วนะ บึ้มเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ Zealot แล้ว Dragoon ตัวนี้ไม่น่ารอดนะฮะ อื้อหือ อื้อหือ แตกนะครับ ตรงนี้ Arbiter มาแล้วนะครับผม มี skill Stasis ไหม ยังไม่มีนะ เพิ่งจะกด research มานะครับผม โอ้โห เอามาทำอะไรครับ เอามาทำล่องหนนะ อ๋อ ใช่ครับ Arbiter มี skill ล่องหนหมู่นะ ให้กับ unit ที่อยู่ในระยะของมันนะ เฉพาะ unit นะครับ สิ่งก่อสร้างไม่นับนะฮะ มันไม่ได้เหมือนยานแม่ในภาคสองนะ แต่ว่าฝั่งสีแดงไหลเข้ามาแล้วครับ Vulture เข้ามา โอ้โห แล้วเข้ามาใน จะถึงแนวเร่อยู่แล้วนะ วาง Spider Mine ลงไปอีกนะ เรียบร้อยครับ วางกันไว้เลยนะฮะ แล้วตรงจังหวะทุยแล้วจังหวะนี้ว่าไงครับ มาวาง Spider Mine อีกแล้วนะ ก็บึ้มไปอีกนะ อืม damage splash มาโดนตัวเองตายด้วยนะฮะ ใช่ครับ Spider Mine มัน friendly fire นะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงกำลังได้เปรียบนะฮะ อือหือ ตรงนี้ barrack โดนยิงเข้าไปแล้วไงครับ ตรงนี้ Zealot อื้อหือมีการสแกนนะ เปิด map นะครับ unit จะได้เห็น unit ล่องหนนะฮะ แล้วตรงนี้ อื้อหือ Spider Mine มีประสิทธิภาพมากเลยนะ อ่า แต่ว่า Spider Mine นี่คือวาง อ่า ถ้าใช้หมดแล้วคือหมดเลยนะ อ่า ซึ่ง Vulture หนึ่งคันเนี่ยวางได้สามลูกนะ เออ ตรงนี้ว่าไง ฝั่งสีแดงออมมาตรงนี้จ้าเอ base สามนะครับ เจอแล้วนะ อื้อหือ เข้าไปเลยครับ แล้ว Forge กำลัง research อ่า กำลังอัปเกรดนะฮะ อาวุธภาคพื้นดินนะครับ บวกหนึ่งด้วยนะฮะ ยากแล้วครับ ฝั่งสี อ่า น้ำตาลเขาจะทำยังไงนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ฝั่งสีแดงก็เข้ามา ฝั่งสีน้ำตาลยังไม่ถอยนะครับผม ยังคงสู้ต่อนะครับ เอาแล้วตรงนี้โดน Stasis ไปนะฮะ ถูกกักขังในม่านพลังนะ โอ้โห แต่ทีนี้เนี่ยผมว่า Arbiter นี่อาจจะแตกนะ ตรงนี้ยังไงครับ เข้ามาแล้ว อื้อหือ แล้วก็บึ้มไปอีกนะฮะ โอ้โห Spider Mine นี่เป็นอะไรที่ ถ้าใช้ดีๆนี่คือ ฝั่ง อ่า ศัตรู อ่า คู่ต่อสู้นี่ทำงานลำบากนะ Spider Mine เนี่ย เออ เอาใหม่สิ ถ้าใช้ Spider Mine ดีๆเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ลำบาก เออ ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าตรงนี้นะครับผม โอ้โห เป็นผู้เล่นฝีมือดีกันทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำตาลตอนนี้กลับมาเสียเปรียบแล้วนะ อย่างเดือดเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ Stasis ยังอยู่นะ อืม แต่พอเสร็จ อ่า พอหายปั๊บนี่ไง เอฟเฟกต์หายปั๊บนี่ก็ใส่กันต่อนะ อย่างเดือดนะครับ Dragoon เข้ามากี่ตัวก็ตายหมดนะฮะเนี่ย จังหวะนี้ Zealot ก็ตามไปด้วยนะ จังหวะนี้ อือหือ แต่ว่าไงครับ ถ้าคุณดูใน minimap นะฮะ ฝั่งสีแดงนี่คือ <laughs> ได้เปรียบสุดๆเลยนะ เออ แต่เขามีแค่สอง base นะ ยังไม่ลง base สามนะครับ แต่ว่าต้องมา อ่า ใส่ใจตรงนี้ก่อนนะ ไมโครจุดนี้ก่อนนะ อื้อหือ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำตาลยังคงส่ง Zealot กับ Dragoon เข้ามาอีกนะ เหมือนเอาเงินมาเผาเล่นนะ ทำแบบนี้ แต่มันก็ไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้แล้วนะครับ อ่า มี Arbiter ร่วงไหม ยังไม่ร่วงนะ โอเค ยังอยู่อยู่นะ อื้อหือ ตรงนี้ จี จี ครับ ฝั่งสีแดง คุณไม่น่าสู้ไหวนะฮะ เอ้ย สีน้ำตาลครับ พูดผิดนะฮะ สีแดงเขาบุกมาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ แต่ว่า barrack นี่กำลังจะพังนะครับผม อื้อหือ เอา Arbiter ไปแล้วนะฮะ ไม่รอดนะครับ แล้วตรงนี้ Dragoon คือ Dragoon มันสู้ Siege Tank ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ โอ้โห คือส่งเข้ามาเดี่ยวๆนี่คือยังไงก็แตกนะฮะ แล้วเป็น Siege Tank ที่อยู่ใน Siege Mode ด้วยนะฮะ โอ้โห จี จี ครับ ในที่สุดนะฮะ ก็จบเกมสักทีนะครับผม อ่า จริงๆนี่ เอ่อ เห็นแววมาแต่ไกลแล้วนะครับว่าฝั่งสีน้ำตาลจะแพ้นะ ตั้งแต่ปะทะกันแรกๆเลยนะฮะ อ่ะ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ สรุปนะครับ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณบาร์โค้ดนะฮะ ฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ